พูดถึงตอนเล่นกับทีมของลีกญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยของเขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อจุดเด่นคือ basic ของการเล่นครับแล้วก็เอ่อการระบบการทีมเวิร์กของเขาดีที่สุดครับแล้วก็ทักษะผู้เล่นเนี่ยถือว่าเป็นทักษะที่ค่อนข้างสูงครับก็ปีที่แล้วในการที่เราแข่งกับเขามาถือว่าที่เราได้ชัยชนะมาก็ถือว่าเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับที่จะได้ชัยชนะมา
พูดถึงการเตรียมทีมในปีนี้ครับ
การเตรียมทีมปีนี้อ่าปีนี้เราจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็เสริมตัวนักกีฬาเพิ่มเข้ามาเพราะว่าปีที่แล้วบางตำแหน่งที่เราที่เราเล่นหรือแข่งขันไปมีมีจุดอ่อนของทีมอยู่แล้วปีนี้เราคิดว่าเราจะเสริมนักกีฬาเข้ามาโดยเพื่อดึงศักยภาพของทีมให้มากที่สุดครับ
เอ่ออันนี้พูดของรายการนี้นะครับ แต่ว่าพูดถึงลีกครับ เส้นทางการป้องกันแชมป์ครับ
ถือว่าการที่จะรักษาแชมป์อีกครั้งหนึ่งถือว่ายากครับยังยังทางเรายังไม่ได้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับอ่าแต่สิ่งที่เราจะทำได้ที่สุดตอนนี้ก็คือทำให้นักกีฬาทุกคนรวมเป็นทีมทีมหนึ่งทีมเดียวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อจะมาป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็จะหาข้อผิดพลาดของปีที่แล้วที่เราผิดพลาดไปในในในบางช่วงในบางจังหวะก็เอากลับมาเล่นใหม่เพื่อที่จะเอาแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ
บอสนะครับอ่าพูดถึงทัวร์นาเมนต์นี้เดี๋ยวได้เจอผู้เล่นระดับท็อปๆของเมืองไทย
ก็ผมนะครับก็เป็นอ่านักกีฬาหน้าใหม่ของอ่านครราชสีมา เค เอ็ม ซี วี ซี ครับก็เอ่อแมตช์เนี้ยถือว่าเป็นแมตช์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ของผมอีกแมตช์หนึ่งแล้วก็พยายามเอ่อปรับเข้าหากับพี่ๆให้ได้มากที่สุดครับ
พูดถึงในลีกบ้างครับ
ก็ในลีกตอนนี้ก็เอ่อรอชมครับเพราะว่าก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนทีมหรือว่าคัดโปรขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
บอสครับมองผู้เล่นญี่ปุ่นมองว่าเขาเล่นยังไง
ก็ปีแล้วก็ได้ได้ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับพี่แน่บอกคือด้วยทักษะเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นทำให้อ่าบอลเกมรุกของเราเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพมาก แล้วก็คิดว่าปีนี้ก็พยายามช่วยได้มากที่สุดครับ